ประการังห้องพัก เกสต์เฮาส์สมบูรณ์แบบอีกแห่งหนึ่ง ในตำบลหาดเจ้าสำราญ สำหรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการหาที่พัก ในราคาเป็นกันเอง ความสะดวกสบายในการสัญจร เพียงเดินทางถึงหาดเจ้าสำราญจากตัวจังหวัด สิบห้า กิโลเมตร เลี้ยวขวาตรง สี่แยกก่อนลงชายทะเล เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น ท่านก็จะได้พบกับ ประการัง เกสต์เฮาส์ กับห้องพักที่ดูหรูหราอยู่สบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องพักที่ดูสะอาดสะอ้าน การตกแต่งลงตัว สไตล์โรงแรมใหญ่ๆระดับ ห้า ดาว
เห็นรถกรุงเทพหรือกรุงเทพค่ะ
บัญชีเลขที่
ห้องพักประการัง หาดเจ้าสำราญ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ในสไตล์ ธรรมดาธรรมดาใกล้ชายทะเล